นะครับที่นี่ก็คือจุดที่ เริ่มต้นของการนั่งเสลี่ยงขึ้น พระธาตุอินทร์แขวน นะครับ หลังที่จากที่เรานั่งรถ บรรทุกกันนะครับ ขึ้นมาถึงจุดที่นี่ ก็จะเปลี่ยน มาเป็นการนั่งเสลี่ยง ถ้าใครไม่นั่งเสลี่ยงก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ ใช้ เวลาเดินก็ประมาณชั่วโมงนิดหน่อยนะครับ ระยะทางก็ สองกิโลเมตร สำหรับคนที่นั่งเสลี่ยงก็อย่างนี้นะครับ ก็จะมีสี่คน ที่แบก นะครับ ก็จะมีสี่คนแบกขึ้นไป
နိုင်ကြပါတယ်။ယတိတောင်တော်မြတ်ရဲ့ဘဝတမှာမိမိတို့ရဲ့တတိယလက်ထားဖြူစင်လာတော်သောချွေးနေတာနဲ့လှူဒန်းသာသနာပြုနေကြတယ်။ဘာယံဝသုခရရဟန်းတော်သာနာဘုရားကြီးအမောင်ဝင်းတို့သာနာဘုရားမကြီးတော်သိမ့်သိမ့်တို့မိသားစုရဲ့ကောင်းမှုကုသိုလ်ဖြစ်ပါတယ်။ကာဘောချင်းနေပါပဲ။ဝမ်းမတတာအာပါတရားနဲ့တရားသမိုင်းဝင်ဒီလူတို့များပါမိမိတို့ရဲ့ချွေးနေတာနဲ့ပထမဦးဆုံးသာသာလှူဒန်းနေကြတဲ့ဒေသရှင်ဖြစ်ပါတယ်။
อยากเดินผ่านถนน ซีเมนต์มาก็จะผ่านร้านนะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านมันนี้ก็เป็นบ้านของ คนที่ แบกเสลี่ยงนะครับ เราเดินผ่านตรงนี้ก็ อีกประมาณสักสองร้อยเมตร นะครับ ก็จะขึ้นไปสู่จุด ที่ราบและข้างด้านบน นะครับ <coughs> ระหว่าง ทางเดินก็ มีของขายมากมายนะ เดินผ่าน มาจากข้างล่างมานะฮะ ก็มาถึงจุดที่นี่ก็คือถึงจุดแล้วข้างบนแล้วฮะใกล้ถึงโรงแรมแล้ว อีกสองร้อยเมตรก็จะถึงโรงแรม สำหรับใครที่นั่งเสลี่ยงมานะครับ จุดข้างหน้าเรานี่แหละฮะ ก็เป็นจุดที่สำหรับเสลี่ยงเขาลงมาอยู่ที่นี่กัน